เรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมพลเอกพัลลภ ตมิศานนท์รองประธาน กรรมาธิการแรงงานนะครับจากที่คุณสมภพได้นำเสนอข้อมูลในบทที่1ถึง4นะครับซึ่งเป็นแนวทางในการที่เราได้นำทำการศึกษาในเรื่องนี้นะครับผมขออนุญาตนำสรุปผลและเงื่อนไขสำคัญและก็ข้อเสนอแนะนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในรายงานเอกสารในบทที่5ในหน้า115ถึง121มีสาระสำคัญดังนี้ครับ อันแรกก็คือเราก็วิเคราะห์องค์ประกอบปัญหานะครับ จากที่คุณสมภพได้นำเสนอแล้วว่าเด็กในอายุต่ำกว่า15ปีขึ้นชกในลักษณะมวยอาชีพนะครับทำให้บางส่วนเนี่ยต้องบาดเจ็บหรือว่าเคยเสียชีวิตแล้วเนี่ยก็มีอยู่หลักๆ3มิติมิติด้านกีฬาทางด้านสาธารณสุขแล้วก็ทางด้านแรงงาน มิติทางด้านกีฬาก็เป็นเรื่องของความเชื่อค่านิยมนะครับแล้วก็มีทั้งแรงดึงแล้วก็แรงดันที่จะให้เด็กเนี่ยเข้าสู่วงการมวยนะครับอย่างความเชื่อในเรื่องของการสร้างกระดูกมวยในเด็กเนี่ยนะครับเด็กเริ่มชกตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับก็ต้องให้สะสมประสบการณ์วิธีเอาตัวรอดต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นความเชื่อในส่วนหนึ่ง แล้วก็แรงดึงเข้าวงการมวยแน่นอนครับค่าตอบแทนแล้วก็รางวัลพิเศษจากการพนันนะฮะอันนี้ก็ ซึ่งในแวดวงพนันนะก็เป็นที่นิยมนะครับของมวยเด็กเพราะว่าเด็กนั้นเขาใส่ซื่อนะฮะหวังน็อกจริงๆขึ้นชกแต่ละครั้งเนี่ย ก็เรื่องล้มมวยก็คงไม่นั่นอะไรเท่าไหร่นะฮะแรงดันของเด็กก็คือเรื่องความยากจนนะครับแล้วก็ทางผู้ใหญ่เนี่ยก็ให้เด็กชกมวยบางที่ก็อ้างว่าเพื่อลดความเสี่ยงจากเด็กที่จะไป เข้าสู่อบายมุขต่างๆทั้งหมดนั้นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กไทยเนี่ยเข้าสู่วงการมวยตั้งแต่เยาว์วัย ซึ่งจากข้อมูลที่ทางสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยเคยศึกษาไว้เนี่ยสำรวจเนี่ยก็มีเด็กนักมวย เด็กเนี่ยนะฮะไม่ต่ำกว่าแสนคนขึ้นทะเบียนจริงก็หมื่นกว่าแต่ว่าก็ไม่ต่ำกว่าแสนคนนะครับอันนี้ขอสไลด์ ไล่ต่อไปได้เลยนะครับ แล้วก็ ทั้งที่พรบกีฬามวยนั้นเด็กจะจด นักมวยจะจดทะเบียนได้ก็ตั้งแต่อายุ15ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างมวยเด็กกับมวยผู้ใหญ่ก็คือว่า ก็มีแค่ กติกาในบางเรื่องคือขนาดของนวมแล้วก็จำกัดรุ่นเท่านั้นเองแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกัน ที่เป็นเรื่องที่น่าห่วงคือพฤติกรรมในการขึ้นชกครับ ก็คือไม่สวมเครื่องป้องกันโดยเฉพาะยิ่งเฮดการ์ดแล้วก็มีการพนันแล้วก็มีเงินรางวัลทรัพย์สินพิเศษให้กับนักมวยอันนี้เป็นมิติแรก ส่วนมิติที่2นะครับมิติทางด้านสาธารณสุขนั้นก็มีงานวิจัยชัดเจนว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า15ปีซึ่งขึ้นชกเนี่ยไม่สวม เครื่องป้องกันเนี่ยเลือดออกในสมองเซลล์สมองเยื่อประสาทฉีกถูกทำลายนะครับสมองไม่สั่งการตามปกติแล้วความจำจะลดลงบกพร่องทางปัญญาแล้วก็ภาวะสมองเสื่อม แล้วก็มีอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตซึ่งเคยเกิดขึ้นมาแล้วซึ่งในเรื่องนี้เนี่ย หากท่านสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยท่านนายแพทย์อดิศักดิ์ผลิตผลทานพิมพ์ซึ่งท่านศึกษาในเรื่องนี้มาโดยเฉพาะเนี่ยก็สามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยเมื่อโตขึ้นไปก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่พิกลพิการแล้วก็ข้อสำคัญก็คือจะเป็นผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของเด็กเพราะว่าถ้าสังเกตดูนะครับว่ามวยอาชีพเนี่ยจับคู่กันด้วยน้ำหนักตัวเพราะฉะนั้นเด็กเมื่อขึ้นชกแบบมวยอาชีพเนี่ยก็ต้องมีการคุมน้ำหนัก เพราะฉะนั้นการคุมน้ำหนักเนี่ยก็ไม่อยู่ในเกณฑ์ของที่โภชนาการที่ผิดธรรมชาตินะครับผมเคยดูในตารางมวยบางรุ่นนะครับซึ่งเคยตามเวทีจริงๆเนี่ยน้ำหนักที่เบาที่สุดนะครับ15 กิโลกรัม เบากว่าน้ำหนักกระเป๋าเดินทางที่ขึ้นเครื่องบินอีกครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็สังเกตดูว่านักมวยบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น นักมวยรุ่นเล็กนะครับพวกรุ่น flyweight bantamweight แล้วก็หรือ lightweight นั่นเองนะฮะคือไม่เกิน60 กิโลกรัมใหญ่ๆกว่านี้ก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับทั้งที่สรีระบางครั้งก็สามารถที่พอจะไปถึงได้บ้างนะครับอันนี้ก็แสดงว่า นักมวยเด็กของเราเนี่ยมีปัญหาโภชนาการมาตั้งแต่เด็กนะฮะ สรุปทางด้านมิติสาธารณสุขก็แพทย์ก็ยืนยันนะครับว่าควรที่จะห้ามเด็กอายุต่ำกว่า15 ปีเนี่ยขึ้นชกมวยอาชีพนะครับมวยเฉพาะมวยอาชีพแล้วก็เด็กที่ ขึ้นชกมวยเนี่ยก็ต้องสวมเครื่องมือป้องกันสวมเครื่องป้องกันโดยเฉพาะยิ่งเฮดการ์ดนะครับแล้วก็มีการกำหนด กติกาการชก ว่าห้ามชกบางส่วนของร่างกายตามช่วงอายุที่เหมาะสมอันนั้นเป็นมิติทางด้านสาธารณสุขแต่ที่สำคัญที่กรรมาธิการแรงงานเข้ามาเกี่ยวข้องคือมิติทางด้านแรงงานครับ เด็กไทยนี่ขึ้นชกมวยเนี่ยในลักษณะแบบบ้านเราซึ่งมีลักษณะของการเป็นมวยอาชีพเนี่ย ก็เพื่อหารายได้จุนเจือครอบครัว เพราะฉะนั้นก็ถือเป็นการทำงานในรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งถ้ามองดูแล้วเนี่ยตามของอนุสัญญา ILO C182 นี่ถือเป็นงานอันตรายรูปแบบหนึ่งซึ่งจะต้อง ห้ามแล้วก็ดำเนินการขจัดทันที ในรูปแบบที่เลวร้ายนะครับเนื่องจากว่าประเด็นแรกชัดเจนนะครับว่า อันตรายต่อสุขภาพและความปลอดภัยโดยเฉพาะยิ่งต่อสมองของเด็กนะครับประเด็นที่2ก็คือว่าเป็นอันตรายต่อศีลธรรมเพราะว่ามีในเรื่องของการพนันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยซึ่งก็เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นมวยอาชีพเนี่ยจริงๆก็คือถือเป็นงานอันตรายสำหรับเด็กอย่างชัดเจนซึ่งหากว่าการที่ผู้ใหญ่ปล่อยให้เด็กเข้าสู่ในวงการในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็ถือชัดเจนนะครับว่าเป็นการใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้ายตามอนุสัญญา ILO C182 ซึ่งไทยเราก็มีพันธกรณีที่ต้องปฏิบัติตาม ดังนั้นในข้อเสนอของกระทรวงแรงงานสหรัฐที่เขาประเมินเรามา3 ปีแล้วเนี่ยนะฮะว่าเราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของมวยเด็กมวยอาชีพเด็กเนี่ย แล้วก็ทำให้เราถูกลดระดับลงมาเนี่ยแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งให้กำหนดให้มวยเนี่ยมวยอาชีพเนี่ยเป็นงานอันตรายสำหรับเด็กเนี่ยก็เป็นข้อเสนอที่เหมาะสมแล้วก็เราต้องรีบดำเนินการแก้ไข ทีนี้มองดูนิดนึงว่า ผลกระทบหากไม่รีบดำเนินการแก้ไขจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับแน่นอนครับทางด้านสังคมฮะ นักมวยไทยเด็กเนี่ย100,000 กว่าคนเนี่ย แต่ละรายการเนี่ยชกในแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนเนี่ยเวทีมวยชั่วคราวในทั่วประเทศเนี่ยก็มีโอกาสเกิดเรื่องเศร้าขึ้นมาหรือเกิด เด็กที่บาดเจ็บหรือล้มตายขึ้นมานะฮะถึงแม้จะไม่เสียชีวิตแต่เด็กเหล่านี้ก็ถ้าโตขึ้นมาแล้วก็ถูกกระทบกระเทือนสมองมากขึ้นเนี่ยก็จะมีปัญหาด้านสมองนะครับร่างกายส่วนต่างๆก็มีปัญหาทางด้านสาธารณสุขซึ่งแทนที่จะเป็นกำลังสำคัญของชาตินะครับเขาก็ถูก บั่นทอนลงไปตั้งแต่เยาว์วัยนะฮะ ผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของสังคมโลกอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ อย่างที่นำเรียนให้ทราบแล้วว่าเรานั้นมีพันธกรณีต้องปฏิบัติตามอนุสัญญา ILO C182 ซึ่งการห้ามและดำเนินการทันทีเรื่องขจัดแรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้ายเราให้สัตยาบันแล้วนะครับ แต่ขณะนี้ไทยเนี่ยเสี่ยงถูกประเมินว่าละเมิดอนุสัญญานี้ ดังนั้นในกรณีมวยเด็กเนี่ยถ้ามองในแง่ของที่อาจจะเลวร้ายที่สุดเนี่ยอาจนำไปสู่บทลงโทษของต่างชาติ ในกรณีที่ทำภาพเช่นทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยเสียหายท่านประธานจำได้ไหมครับกรณีของวาด้าเนี่ย ซึ่งในลักษณะแบบนี้ทำนองแบบนี้เลยฮะ คือถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ปฏิบัติตามอนุสัญญาต่างๆแล้วเนี่ยเขาก็ใช้วิธีแซงชั่นในรูปแบบต่างๆกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวทางอันหนึ่งซึ่งอาจจะถูกดำเนินการในส่วนนี้ได้ผลกระทบทางเศรษฐกิจแน่นอนฮะ อาจจะถูกนำมาใช้เป็นมาตรการในการกีดกันทางการค้า NTB Non Tariff Barrier นะครับ แล้วก็อาจจะกระทบเรื่องการส่งออกสินค้าต่างๆโดยเฉพาะยิ่งสินค้าเครื่องกีฬาซึ่งเราก็มีมูลค่า นับหมื่นล้านบาทนะครับต่อปี หรือแม้โดนลงโทษทำนองเรื่อง IU Fishing ICAO หรือแม้กระทั่ง Tip Report นะครับ หรือแม้กระทั่งบทเรียนง่ายๆถ้าเขาจะทำเป็นไวรัลขึ้นมาท่านประธานจำกรณีของต่างชาติโจมตีในเรื่องของลิงเก็บมะพร้าวได้ไหมฮะ บางครั้งคลิปต่างๆสั้นๆแล้วเนี่ยนำมาซึ่งมาตรการลงโทษในโลกของอินเทอร์เน็ตขึ้นมาซึ่งตรงนี้เราก็เสียหายเพราะว่าถ้าท่านประธานลองเคยเปิดดูจะมีคลิปเรื่องมวยเด็กเนี่ยว่อนอยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมากทีเดียวอันนี้เป็นเรื่องที่กระทบต่อ ชื่อเสียงแล้วก็ ความเสียหายต่อประเทศซึ่งเราเนี่ยรัฐบาลควรจะต้องให้ความสำคัญแล้วเร่งแก้ปัญหาในส่วนนี้อย่างจริงจังทีนี้เมื่อดูแนวทางแก้ปัญหานะครับวิเคราะห์ของทั้งสามมติเนี่ยเมื่อมาดูในแง่ข้อกฎหมายนะครับข้อกฎหมายเนี่ย เรามีพรบกีฬามวยปี 42 ซึ่งมีบทบัญญัติคุ้มครองเด็กในการเข้าสู่วงการมวยกำหนดอายุขั้นต่ำ15 ปีต้องจดทะเบียนนะครับแล้วก็นักมวยอายุ 15 ปีขึ้นไปก็ต้องมีอุปกรณ์ป้องกัน มีระเบียบกติกามาตรฐานในการชกมวยแต่ว่ายังไม่ได้กำหนดเรื่องบังคับอุปกรณ์สำหรับนักมวยเด็กให้ชัดเจนนะครับซึ่งในเรื่องนี้เราก็มีปัญหาเรื่องการบังคับใช้เพราะว่าบ้านเรานักมวยเด็กเนี่ย ช้างเผือกก็เกิดในป่าเด็กนักมวยก็เกิดในตามต่างจังหวัดเยอะเรามีเวทีต่างๆตามต่างจังหวัดเนี่ยการเข้าไปบังคับควบคุมดูแลพรบกีฬามวยก็อาจจะไม่ทั่วถึงพรบคุ้มครองเด็กปี 46 กำหนดโทษไว้ชัดเจนฮะ ใช้จ้างวานเด็กทำงานอันตรายยุยงเด็กเล่นกีฬาเพื่อแสวงประโยชน์ยินยอมให้เด็กเข้าไปในสถานที่เล่นการพนัน นะฮะซึ่งในเวทีมวยเนี่ยก็มีเรื่องการพนันอยู่แล้วเนี่ยนะครับชัดเจนในเรื่องส่วนนี้แต่ว่าก็มีปัญหาเรื่องการบังคับใช้อยู่ด้วยพรบคุ้มครองแรงงานปี 41 ก็มีปัญหาเรื่องการบังคับใช้ด้วยว่า ในลักษณะของเด็กขึ้นชกมวยเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของการนายจ้างกับลูกจ้างไม่ใช่สถานะนิติสัมพันธ์ในลักษณะนายจ้างลูกจ้าง แต่ว่าเป็นลักษณะของการนำเสนอให้บริการต่างๆซึ่งก็ไม่อยู่ในครอบคลุมของตัวพรบคุ้มครองแรงงานสรุปกฎหมายที่มีอยู่เนี่ย มีน่าจะเพียงพอเพียงแต่มีปัญหาในการบังคับใช้หรือปัญหาในการตีความให้ครอบคลุมนั่นเองนะครับ ทีนี้ข้อเสนอซึ่งเป็นผลการศึกษาของกรรมาธิการนะครับก็คือว่าเบื้องต้นเลยเนี่ย เรากลยุทธ์คือต้องตัดความเชื่อมโยงขององค์ประกอบปัญหานะครับเพื่อลดผลกระทบบางส่วน แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการบังคับใช้กฎหมาย ในระยะเร่งด่วนนะครับต้องตัดความเชื่อมโยงระหว่างกีฬา กับแรงงานนี้ออกจากกัน โดยเฉพาะยิ่งในกรณีนักมวยเด็กนะครับซึ่งต้องแยกเด็กออกจากวงการมวยอาชีพอย่างเด็ดขาด เบื้องต้นเลยที่สามารถทำได้นะครับก็คือออกประกาศของคณะกรรมการระดับชาติเพื่อขจัดการใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้ายเพิ่มเติมมวยอาชีพในกลุ่มงานที่เป็นอันตรายสำหรับเด็กอันนี้สามารถดำเนินการได้เลยครับสามารถดำเนินการได้เลยซึ่งจะส่งผลแต่ว่าผลกระทบก็มีพอสมควรส่งผลให้นักมวยอาชีพนั้นต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไป แต่ทั้งนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะห้ามผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีขึ้นชกมวยแต่ประการใดนะครับเพียงแต่ว่าจะต้องกำหนดรูปแบบของการขึ้นชกมวยในกลุ่มเนี่ยให้ไม่มีลักษณะเป็นการขึ้นชกมวยอาชีพนะครับเพื่อตัดความเชื่อมโยงในระหว่างมิติทางด้านแรงงานออกจากด้านกีฬาเสีย ในส่วนนี้คณะกรรมการกีฬามวยเนี่ยตามพรบกีฬามวยก็ควรจะต้องแก้ไขระเบียบกติกามาตรฐานการแข่งขันกีฬามวยซึ่งห้ามนักมวยอายุที่ ต่ำกว่า 18 ปีขึ้นแข่งขันมวยอาชีพนะครับและที่สำคัญก็ควรจะใช้กติกามวยไทยสมัครเล่นระดับนานาชาติของสภามวยไทยโลกภาษาอังกฤษก็ IFMA International Federation of Muay Thai Association เนี่ยซึ่งอันนี้เป็นกติกาที่มาตรฐานนะครับมันนำมาใช้สำหรับการแข่งขันของเด็กที่อายุต่ำกว่า 15 ปี แล้วก็ควรจะแต่งตั้งพนักงาน เจ้าที่ตามพรบกีฬามวยเนี่ยและพรบคุ้มครองเด็กเนี่ยเพิ่มเติมจากข้าราชการส่วนภูมิภาคแล้วก็อปท.ในแต่ละจังหวัดเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการเฝ้าระวังดูแลบังคับใช้กฎหมายในแต่ละพื้นที่ให้ทั่วประเทศนะครับแล้วก็กระจายอำนาจของอปท.นี่เป็นข้อเสนอที่ดีนะครับที่ทางสมาชิกได้เสนอขึ้นมาที่กรรมาธิการเนี่ยออกข้อบัญญัติท้องถิ่นครับพวกเทศบัญญัติเพื่อจะใช้บังคับให้เป็นระเบียบและแก้ไขกฎกติกาใหม่ซึ่งห้ามเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนั้นขึ้นชกมวยอาชีพ ในส่วนของเด็กที่อาจจะได้รับผลกระทบในเรื่องของการที่เคยทำอาชีพมวยอยู่เดิมเนี่ยกองทุนคุ้มครองเด็กนะครับก็ตามพรบคุ้มครองเด็กก็ควรจะเข้าช่วยเหลือนักมวยเด็กในกลุ่มนี้นะครับที่อยู่ในสภาพยากจนอันนี้เป็นระยะเร่งด่วนส่วนระยะยาวนะครับ ควรแก้ไขพรบกีฬามวยให้ครอบคลุมการห้ามเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีเข้าแข่งขันกีฬามวยแล้วก็เพื่อความยั่งยืนนั้นส่งเสริมโรงเรียนสอนมวยไทย ใช้แนวทางการฝึกและมาตรฐานความปลอดภัยที่เป็นสากล ที่สำคัญนะครับสร้างภาพลักษณ์ให้ผู้ปกครองเนี่ยยอมรับในการส่งบุตรหลานเข้าฝึก ทำนองเดียวกับกีฬาต่างประเทศอื่นเช่นเทควันโดยูโดคาราเต้ พูดง่ายคือถามใจเราเองก่อนเนี่ยถ้าเราเป็น พ่อแม่ของเด็กชายเนี่ยณขณะนี้ภาพลักษณ์ขณะนี้เราจะส่งเด็กลูกของเราเนี่ยเข้าไปฝึกมวยไทยหรือเข้าไปเรียนฝึกเทควันโดถามใจตัวเองก่อนฮะเพราะฉะนั้นถ้าสร้างภาพลักษณ์ตรงนี้ได้เนี่ยผมว่าจะเป็นตัว ที่จะพิสูจน์ให้เห็นชัดเจนนิดหนึ่งว่าเราแก้ไขปัญหานี้ได้ตรงจุดหรือยัง แล้วก็อย่างที่เดินนำเรียนแล้วครับว่าใช้กติกาของ IFMA อย่างเช่นเด็กทุกคนเนี่ยต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันนะครับอายุต่ำกว่า10ปีเนี่ยให้ฝึกแค่มวยไทยให้ฝึกแค่ไหว้ครูห้ามปะทะทั้งสิ้น อายุ10ถึง11ปีเนี่ยปะทะลำตัวได้นะครับแต่ห้ามปะทะศีรษะ แล้วก็12ถึง13ปีเนี่ยชกหรือเตะที่ศีรษะได้บ้างแต่ห้ามตีศอกตีเข่าที่ศีรษะ แล้วก็ให้ชกไม่เกิน3ยกยกละ1ถึง2นาทีตามช่วงอายุแล้วก็พักระหว่างยก1นาทีนะครับ แล้วก็กำหนดอายุขั้นต่ำสำหรับอาชีพอิสระที่ไม่อยู่ภายใต้พรบคุ้มครองแรงงานให้ได้รับการคุ้มครองที่เป็นธรรม กระทรวงพม.นั้นควรจะต้องออกกฎหมายลำดับรองนะครับตามพรบคุ้มครองเด็กกำหนดงานที่ห้ามทำหรืออันตรายสำหรับเด็ก แล้วก็กระทรวงแรงงานควรออกกฎหมายควบคุมการทำงานสำหรับเด็กที่อยู่ภายใต้บังคับพรบคุ้มครองแรงงานแล้วก็ที่สำคัญก็ทบทวนอายุขั้นต่ำของแรงงานเด็กในกฎหมายแต่ละฉบับให้สอดคล้องกัน แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือเพิ่มประสิทธิภาพการบังคับใช้กฎหมายแล้วก็บริหารจัดการกิจการเด็กนะครับเพิ่มอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการระดับชาติขจัดการใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้ายคือเพิ่มการกำกับดูแลหน่วยงานเพื่อคุ้มครองเด็ก ทั้งระบบนะครับแล้วก็ในทุกรูปแบบของการทำงานแล้วก็ใช้ระบบฐานข้อมูลเลขประจำตัว13หลักเนี่ยเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานต่างๆเพื่อกำกับดูแลเรื่องแรงงานเด็กโดยเฉพาะยิ่งที่เกี่ยวข้องกับมวยเด็กแล้วก็ประเด็นอันหนึ่งที่ ท่านพิชัยราชานนท์ได้ให้ข้อเสนอไว้คือ Boxer Book บันทึกของนักมวยแต่ละคนเนี่ยควรจะต้องนำมาใช้อย่างจริงจังนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเข้มงวดตรวจสอบเรื่องการโฆษณามวยเด็กตามสื่อออนไลน์ต่างๆซึ่งอันเนี้ยเสียหายในภาพลักษณ์ของบ้านเรามากทีเดียวนะครับสร้างความรู้สร้างความเข้าใจ เรื่องแนวคิดของการสร้างกระดูกมวยเด็กเนี่ยให้เหมาะสมกับช่วงวัยที่จะไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ ข้อเสนอทั้งหมดเนี่ยนะครับที่ได้จากการศึกษาในครั้งนี้เนี่ยก็จะมาคิดว่าจะกล่าวมาเนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาของมวยเด็กได้อย่างครบถ้วนทุกมิติที่เกี่ยวข้อง ทั้งมิติทางด้านกีฬาสาธารณสุขแล้วก็มิติทางด้านแรงงาน แล้วก็มั่นใจว่าจะช่วยยกระดับของมวยไทยนะครับให้ได้รับการยอมรับเป็นกีฬามาตรฐานสากล ที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยที่จะฝึกและแข่งขัน ซึ่งเมื่อถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยผมว่ามั่นใจว่าทุกภาคส่วนนั้นจะสามารถช่วยกันสนับสนุนและก็ผลักดันให้มวยไทยเข้าสู่การแข่งขันระดับโลกเช่นในกีฬาโอลิมปิกได้ต่อไปเป็นต้น แต่ที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันนะครับที่กรรมาธิการแรงงานจะขอเน้นย้ำก็คือเพื่อป้องกันมิให้กรณีมวยเด็กของไทย ซึ่งเป็นกีฬาประเภทหนึ่ง ถูกต่างชาติใช้เป็นเครื่องมือ หรือข้ออ้างด้านแรงงาน กล่าวหาว่าไทยนั้นละเมิดการใช้แรงงานเด็กแล้วก็ใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้ายที่สุด นำมาซึ่งมาตรการลงโทษต่างๆที่จะกระทบเศรษฐกิจและชื่อเสียงของประเทศอย่างมาก ทั้งหมดนี้ครับเป็นสรุปสาระสำคัญของรายงานการพิจารณาศึกษา แนวทางการคุ้มครองและป้องกันการทำงานในรูปแบบที่เป็นอันตรายต่อเด็กทำงานกรณีมวยเด็กที่คณะกรรมาธิการการแรงงานจะขอเสนอให้ที่ประชุมวุฒิสภาได้รับทราบและพิจารณาให้ความเห็นต่อไปขอบคุณครับ